สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ราคาบัตรแล้วก็ผังคอนของพี่มาร์คทั้งรอบกรุงเทพแล้วก็รอบขอนแก่นแล้วก็สิทธิ์ต่างๆ คือออกมาแล้วก็คือแบบ มือสั่นนะแกคือแบบ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1ราคารอบกรุงเทพก็คือบัตร VIP 8,500 บาทนะคะ ทุกคนค่ะเป็นบัตรยืน 6,500 บาท 5,500 บาท เป็นบัตรยืน แล้วก็มี 4,500 บาท 3,500 บาท แล้วก็ 2,500 บาทนะคะ จะเป็นบัตรนั่ง ส่วน รอบขอนแก่นนะคะ จะมีบัตร VIP ก็คือ 8,500 บาทยืนนะคะ แล้วก็มี 4,500 บาท 3,500 บาท ก็เป็นบัตรยืนหมดเลยก็คือรอบกรุงเทพนะคะ บัตร VIP แล้วก็ 6,500 กับ 5,500 เนี่ยจะเป็นบัตรยืน ส่วน 4,500 3,500 2,500 ก็คือบัตรนั่ง แล้วก็รอบขอนแก่นเนี่ยคือจะเป็นบัตรยืนหมดเลยทั้ง VIP แล้วก็ทั้งธรรมดาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือ รอบกรุง เนี่ยฉันตะกุกตะกักไปหมดแล้วเนี่ยเธอ รอบกรุงเทพนะคะ จะกดบัตรในวันที่ 2 เมษายนนี้เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ทุกคนค่ะทาง All Ticket หรือว่าเซเว่นทุกสาขา ส่วนรอบขอนแก่นก็คือ 2 เมษาเหมือนกัน ก็คือกดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทุกคนค่ะ stage ของรอบกรุงเทพก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนซึ่งแบบโซน VIP คือแบบน้อยมากถึงพันคนหรือเปล่า คือแบบเราจะได้บัตรไหมอะเธอ คือแบบขอให้ได้ขอให้ได้สักวันเหมือนที่ลูกตั้งใจไว้เถอะ แบบขอให้ได้สักวันถ้า1 ต่อ 1วันเดียวฉันก็พอใจแล้วขอให้ได้สักวันเถอะ stage ที่ขอนแก่นก็เป็นแบบนี้เลยนะเธอ คือเป็นบัตรยืนหมดเลยจ้ะเธอจ้ากิ๊บเก๋ยูเรกามากๆ คือแบบใกล้ชิดสุดๆ แล้วก็มี stage เล็กยื่นออกมาด้วยเธอจ้าคือแบบยังไงยังไงคือแบบ ตื่นเต้นมากนี่มือฉันแบบสั่นมากนะเนี่ยเธอแบบ สั่นมากเหมือนสันนิบาตเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยแล้วคือสิทธิ์ VIP อ่ะคือเธออฟอเตอร์1 ต่อ 1คือ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1ต้องเป็นของฉันสักหนึ่งวัน1 ต่อ 1ต้องเป็นของเราหนึ่งวัน ขอให้ได้1 ต่อ 1สักวันเถอะขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง ขอแค่วันเดียว ขอแค่วันเดียวจริงๆ เธอจ๋าอันนี้คือแบบสิทธิ์ของรอบกรุงเทพนะ และก็อันนี้คือจะเป็นสิทธิ์ของรอบขอนแก่นนะคะ ทุกคนค่ะก็คือ1 ต่อ 1 photo เหมือนกันเธอคือแบบ คือยังไงอะเธอ ฉันไม่ไหวแล้วนี่มือฉันยังสั่นอยู่เลยเนี่ย มันสั่นเหมือนจะเป็นสันนิบาตแล้วว่าเธอคือยังไงคือยังไงแล้ว1 ต่อ 1มันแบบมันน้อยมาก ขอให้หนูได้ทักวันด้วยเถอะนะคะพี่มาร์ค